หางปลาดุก หางปลาดุกครับ หางปลาดุก หางปลาดุกนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ งูก็มี แมงงู งูน้อย สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวมาพ้อกับบ่าวรองครับพี่น้อง มาเบิ่งมันยากเอาปลาครับ เอาปลาข่อนครับ ก่อนเอายามคืนครับ เอายามมื้อเว็นครับ เอาสามเทื่อแล้วบ่ทันหมดอยู่ เอาปลาข่อนนะพี่น้อง เอาปลาข่อน โอ้ คุณ ยุบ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 อยู่นะ พี่นะ พี่นะ ยังอยู่นะ เอามื้อนั้นบ่ได้เอาบ่มื้อนั้น
โอ้ มื้อนั้นเขาก็เอาหลาย
เด้ เออ พี่น้อง ปลาข่อนหลายขนาด นี่นะ ปลาเข็งน้อยนะครับ ปลาเข็งน้อย ปลาข่อน้อยครับ ปลาดุก
ตัวใหญ่
มื้อนั้นน่ะมีแต่ปลาดุกนะ มื้อนี้มีปลาข่อน้อย ไอ้ปล่อยไว้สานั่นนี่ ปลาข่อน้อย ข่อน้อย ปลาเข็งน้อย ปล่อยไว้สาครับ ปลาข่อน้อย ปล่อยลงสาอีดาวไปก่อน ครับ เกี่ยวข้าวแล้วยังปลาข่อนบ่เนาะ
โอ้ ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกมีตัวใหญ่ๆ ปลาดุก ปลาดุก หมุนออกเหยาะ มีแต่ขี้ตม
ปลาลด
ปลาลดนะ
ปีนี้บ่เห็นปลาลดปีนี้ ปีนี้ปลาลด ปีนี้บ่มีปลาลด
เนี่ย ยุบยับยุบยับอยู่ครับผม ปลาเข็ง ปลาเข็งหมุนนะ ปลาเข็ง ปลายุบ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 อยู่ครับผม เต็มเลยปลาเนี่ย ข่อน ปลาข่อนนะครับ ปลาข่อน ปลา ยุบยุบยุบเลย เอาไปผสมยังน้ำไหล มันฟังบนนี้แล้วพี่น้อง ไต่ลงไปบนนั้น มีน้ำเลย ไต่ลงไปก็มีน้ำ แม่แต่มือแรกมา ปลาตะเพียนหาง่าย อุ้ย นั่น นั่น โดดมาแล้วตัวหนึ่งพ่อน้อง ไปจับให้เบิ่ง อ๋อ ขอครับ ปลาขอ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว บ่อยู่ จับบ่อยู่ ต้องสาเอา น้ำยังหลายแล้วครับนี่ มันยังน้อย แต่ว่ายังหลาย มีแต่นกมากิน ปลาซิวก็บ่มี ปลาซิวบ่มีเลยเนาะ เข็ง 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 ไปใส่ ใส่ละ ปลาเข็ง สาน้ำมัน เอ้า ก็บ่เห็นแล้วแม่ นี่เด้ ปลาเข็งมัน ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่ง จุ๊บ เข็งน้อย ปลาค่อน้อย ปลาดุกน้อย หาปลาดุก หาปลาดุกครับ หาปลาดุก หาปลาดุกครับ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ งูก็มี แมงงู งูน้อย อี กองอีเล่เลย กองอีเล่อยู่หม่องเดียวเลยครับ อยู่ข้ามข้างกันแท้นะครับเนี่ย หม่องรถเกี่ยวข้าวนะ ต้องเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนนะครับเด้อ
ข้าวหมูมันจะกิน
โอ้ หม่อนน้ำไหล นี่ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ดุกใหญ่ก็ นั่น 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 ดึก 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 ครึ่งตะกร้านะครับ ครึ่งตะเข่งแล้วครับ
ไปกะว่า
มันจะโดดออก มันจะโดดออก มีปลาข่อนี่ตัวหนึ่งบ่ อันไหน ไหน ไหน ปลาเข็ง บึนไปละ ปลาข่อน้อยบึนไปละ
ไปใส่
ฟองใส่คน ขี้ตมนะครับ เละๆ นี่บ่ได้ ไปนำ เอาเนาะ ตอนก็ยังอยู่หรอกครับ นี่มันหมดเกลี้ยง เรามาเบิ่ง ปลามีแต่ขี้ตม ตักน้ำล้างก็มีแต่ขี้ตม ได้เครื่องเข่งมาหน่อย ได้เครื่องเข่ง